ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นุ๊กนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางฉบับเต็มค่ะ เป็นแนวทางประจำวันที่ 2 สิงหาคม 2566 นะคะ วันนี้เจ๊นุ๊กให้เด่นที่ 5 และ 6 ค่ะ แล้วก็ฟันเม็ดเดียว 65 นะคะ แล้วก็เป็นชุดตัวเจาะหรือว่าชุด 2 ตัวนะคะ 51 52 53 61 60 แล้วก็ 62 นะคะ แนวทางโดยเจ๊นุ๊กค่ะ เจ๊ปล่อย 2 ฉบับนะคะ ฉบับนี้จะเป็นฉบับเต็มค่ะ เจ๊ชอบ 5 และ 6 นะคะ แล้วก็ฟันเม็ดเดียว 65 ค่ะ อีกหนึ่งฉบับจะเป็นเลขธูปนะคะ เลขธูปเจ๊ก็จุดได้ 225 นะคะ เจ๊ก็ตัดเล่นให้ค่ะ มี 22 25 แล้วก็ 55 นะคะ ทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ